เปิดไว้นึงแถวไปเพิ่มดีบ่เนี่ย
อืมจ้ะ บ่เห็นมันหลายลูกอยู่ไหมจ้ะ อืม
ต้มเลย
เด้อจ้ามาเยี่ยมบ้านยายเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อมีแต่หน่วยยาวๆเด้อจ้าพุ่นน่ะจ้า ยาวพันมันจ้ามาเด้อพันก็มีพุ่นน่ะ นี่ไว้แต่เฮ็ดพันทั้งใหญ่ทั้งยาวจ้าพุ่นน่ะ พันใหญ่ยาวก็มีจ้ามาเอามา เด้อจ้ามาเยี่ยมบ้านยายเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อมีแต่หน่วยยาวๆเด้อจ้าพุ่นน่ะจ้า ตอนก็บ่เห็น มันนี่ฝนบ่ตกพอดียายก็เลยเข้าสวน
มีคนบวบป้าเพิ่นเจ็ดเอารถไปอย่างนี้มันไง
พุ่นน่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายกลับเข้ามาในสวนอีกรอบแล้วจ้า มาเก็บบักบวบไปรอบ้านให้หลานน้อยกินขนมมื้อนี้จ้ามื้อนั้นมันบ่หวานขึ้นไว้พอดี นี่จ้าบักน้ำกำลังสิเกิดอีกทั้งไงทั้งเงา บวบไม่จ้ากำลังสิเกิดอีก
สอนไปเราเลยพูดพูดพูด
บางน้ำซ้ำนี่มันถ้าได้พ่อปิดได้บางน้ำซ้ำนี่ มันต้องหน่วยไงกว่านี้ ซ้ำนี่มันบ่หวานหอยลวกแล้ว
เปิดไว้นึงแถวไปเพิ่มดีบ่เนี่ย
อืมจ้ะ
ป้าบักน้ำมันเสาหวานนี่เย็น
อืมอืมจ้ะ ทางเคีย พุ่นน่ะยายก็สิหามันโค้งมันมันขดอยู่เทิงยายบ่ได้มามึงฝนตก
เราเลยพูดพูดพูด
บางน้ำซ้ำนี่มันถ้าได้พ่อปิดได้บางน้ำซ้ำนี่ มันต้องหน่วยไงกว่านี้ ซ้ำนี่มันบ่หวานหอยลวกแล้ว
เราเลยพูดพูดพูด
บางน้ำซ้ำนี่มันถ้าได้พ่อปิดได้บางน้ำซ้ำนี่ มันต้องหน่วยไงกว่านี้ ซ้ำนี่มันบ่หวานหอยลวกแล้ว สวัสดีจ้า คุณจ้าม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 า
เปิดไว้นึงแถวไปเพิ่มดีบ่เนี่ย
อืมจ้ะ มงูเหี่ยวก็หลายท่านนี่หาพุ่นน่ะ พุ่น ไอ้ที่เรียกหามึงกันจ้ะพี่น้องเออ เด้อจ้ามาเยี่ยมบ้านยายเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อมีแต่หน่วยยาวๆเด้อจ้าพุ่นน่ะจ้า กูหันสองสามมือยายบ่ได้เข้ามาในสวน พุ่นน่ะ ทั้งเก็บ ทั้งเก็บทั้งถ่ายถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ขอโทษเด้ออาจสิบ่เห็นหุง อาจสิบ่สะดวกบางครั้งบาง
เราเลยพูดพูดพูด
บางน้ำซ้ำนี่มันถ้าได้พ่อปิดได้บางน้ำซ้ำนี่ มันต้องหน่วยใหญ่กว่านี้ ซ้ำนี่มันบ่หวานข่อยลวกแล้วมื้อนั้นมันบ่หวานคือหน่วยพอดี นี่จ้าบางน้ำกำลังสิเกิดอีกทั้งไงทั้งเงา อวบๆแม่จ้ากำลังสิเกิดอีก
สอนไป
หาบางงูเหี่ยวอีกก็บ่เห็นง่ายๆเด้หาบางงูเหี่ยวแค่ข่อยซั่นน่ะ อืมจ้ะ
หนอนี่หรอ
มันงอเบิด อืมจ้ะ
นี่ก็ว่าหรอก อันนี้ใหญ่ๆเลยนี่
หันมีคนมาเอาแล้วจ้ะ ค้าขายบอกบวบเพิ่นอยู่จ้าเมื่อกี้นี่คุณน่ะมาเอาเด้อมาเอาเด้อพี่น้อง หันพี่น้องมาเยี่ยมบ้านยาย
เพื่อนไว้นึ่งแถวทั้งเครื่องดีก็เนี่ย
อืมจ้ะ มงูเหี่ยวก็หลายท่านนี่หาคุณน่ะ คุณ ไปที่เรียกหามึงกันจ้ะพี่น้องเออเงาพันมันจ้ามาเด้อพันก็มีคุณน่ะ นี่ไว้แต่เฮ็ดพันทั้งใหญ่ทั้งยาวจ้าคุณน่ะ พันใหญ่ยาวก็มีจ้ามาเอามาเอา หมกบวบหอมตัวจ้า เลี้ยงลือไปฮอดไก่บกบวบย่ายพุ่นน่ะ คุณไปทั้งต้นหลายพุ่นบ่เห็นมันหลายลูกอยู่ไหมจ้า อืม
ต้มเลย
เอ้ย
เอียติดไม่เตียว เป็นน้อยเท่าหนูที่ผู้ชายไปเท่าที่เจีย หวาน
น่ะ คันไหนมันข้างแน่มันสิเป็นงอง
นี่ไง ที่นี่ที่เจอเลย
ผู้หันสองสามมือย่ายบ่ได้เขามาในสวน พุ่นน่ะ
ไป
อืมจ้ะ
เนี่ยก็เป็นเจ้าเดตัวเศร้าที่ที่สุด
ไอ้ยายเบาเงินดอกยายเสียกินฟรีจ้าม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 า เสียกินฟรีจ้า มาเด้อพี่น้องผู้ใดสิมาก็มาตอนก็บ่เห็น มันนี่ฝนบ่ตกพอดียายก็เลยเข้าสวน
ที่คุณบัวป้าคุณเจ็ดอารมณ์ไปอย่างนี้ไง
คุณน่ะ
คุณ
กด
ป้ากับน้ำไม่เสาหวานไม่เย็น
อืมคุณจ้า ห้างเคีย คุณน่ะยายก็สิหามันโค้งมันมันขดอยู่เทิงยายบ่ได้มามึงฝนตกน่ะคุณน่ะจ้า
ปล่อยมันทำ
มาเอาแนวดกๆไปไว้แต่เฮ็ดแนวเด้อพี่น้องพี่น้องคุณน่ะ มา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 คุณน่ะจ้า มันงอมันข้างยายบ่ได้เขามาดึงลง คุณน่ะจ้า มันงอมันข้างยายบ่ได้เขามาดึงลง พอหันมีคนมาเอาแล้วจ้ะ ผ้าขายบอกบวบเพิ่นอยู่จ้าเมื่อกี้นี่คุณน่ะมาเอาเด้อมาเอาเด้อพี่น้อง หันพี่น้องมาเยี่ยมบ้านยายยายเบาเงินดอกยายเสียกินฟรีจ้าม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 า เสียกินฟรีจ้า มาเด้อพี่น้องหันผู้ใดสิมาก็มา
เมื่อยแล้ว คนนึงเทิงทั้งมาลงมาลงหรอวะ
หมงูเหี่ยวก็หลายท่านนี่หาคุณน่ะ คุณ ไอ้ที่เรียกหามึงกันจ้ะพี่น้องเออ เด้อจ้ามาเยี่ยมบ้านยายเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อมีแต่หน่วยยาวๆเด้อจ้าพุ่นน่ะจ้า
เมื่อยแล้ว คนนึงเทิงทั้งมาลงมาลงหรอวะ
บางน้ำซ้ำนี่มันท่านไอ้พ่อปิดได้บางน้ำซ้ำนี่ มันต้องหน่วยใหญ่กว่านี้ ซ้ำนี่มันบ่หวานหอยลวกแล้ว มันจ้าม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 า บ่มีเวลามาดึงมันออก มันก็เลยงอ
น้ำไม่มีปิด มันจะปูไม่ดิ ปิดไปลวก
บางน้ำซ้ำนี่มันท่านไอ้พ่อปิดได้บางน้ำซ้ำนี่ มันต้องหน่วยใหญ่กว่านี้ ซ้ำนี่มันบ่หวานหอยลวกแล้วมาเอา บักบวบหอมตัวจ้า เลี้ยงลือไปฮอดไก่บักบวบย่ายพุ่นอ่ะ พุ่นไปทั้งต้นหลายพุ่นตอนก็บ่เห็น มันนี่ฝนบ่ตกพอดีย่ายก็เลยเข้าสวน
คนบัวป้าผุนเด็ดเอาลงไปอย่าง
พุ่นอ่ะ
ไง มัน ไงแล้วเอาขึ้นไปอย่างนั้นแม่ต้นหนางน่ะ
อืมจ้ะ
มันย้อนลงมาหน่อยแม่ ตามนายมันเบา
เห็นอยู่เห็นอยู่ท่านเดียวพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะจ้า
ปล่อยมันทำ
มาเอาแนวดกๆไปไว้แต่เฮ็ดแนวเด้อพี่น้องพี่น้องพุ่นอ่ะ มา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 เงาพันมันจ้ามาเด้อพันก็มีพุ่นอ่ะ นี่ไว้แต่เฮ็ดพันทั้งใหญ่ทั้งยาวจ้าพุ่นอ่ะ พันใหญ่ยาวก็มีจ้ามาเอามาเอา บักบวบหอมตัวจ้า เลี้ยงลือไปฮอดไก่บักบวบย่ายพุ่นอ่ะ พุ่นมีทั้งต้นหลายพุ่นยาวพันมันจ้ามาเด้อพันก็มีพุ่นอ่ะ นี่ไว้แต่เฮ็ดพันทั้งใหญ่ทั้งยาวจ้าพุ่นอ่ะ พันใหญ่ยาวก็มีจ้ามาเอามา
นี่ไหม ที่นี่ที่เจอเลย
ปื้อพุ่นอ่ะ งามแมงพี่น้อง งามคักงามแน่ยาวคักยาวแน่อันนี้พันมันจ้าทั้งใหญ่ทั้งยาวพันมันจ้ามาเด้อพันก็มีพุ่นอ่ะ นี่ไว้แต่เฮ็ดพันทั้งใหญ่ทั้งยาวจ้าพุ่นอ่ะ พันใหญ่ยาวก็มีจ้ามาเอามาปื้อพุ่นอ่ะ งามแมงพี่น้อง งามคักงามแน่ยาวคักยาวแน่อันนี้พันมันจ้ะทั้งใหญ่ทั้ง นี่จ้ะ
นี่ก็ว่าหรอก อันนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะ
บ่เห็นมันหลายลูกอยู่ไหมจ้ะ อืม
ต้มนั้น นี่ไง ที่นี่ที่ชื่อเลย
ว่าหันมีคนมาเอาแล้วจ้ะ ค้าขายบอกบวบเพิ่นอยู่จ้าเมื่อกี้นี่คุณน่ะมาเอาเด้อมาเอาเด้อพี่น้อง หันพี่น้องมาเยี่ยมบ้านย่า เด้อจ้ามาเยี่ยมบ้านยายเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อมีแต่หน่วยยาวๆเด้อจ้าพุ่นน่ะจ้า